เฮ้ยมีตัวมีตัว
โอเคขอหาปืนก่อนเจอปืนแล้วเพื่อนเพื่อนฆ่ามันก่อนเด้อเดี๋ยวข้าไปหาข้าขอเก็บปืนอันใหม่ก่อน
ช่วยด้วยช่วยเราด้วยยาฮู
โอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออัพเกาะก่อน
เราดงลุงเราดงลุงเพื่อนเร็วๆมันจะฆ่าข้าแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ข้าขอเก็บของก่อนข้ามาแล้วโอ้ย
ไอ ดี เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
กลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ที่แบบว่าปลอมเป็นชาวต่างชาติปลอมเป็นลุงปลอมเป็นเด็กว่าสั้นคือคอนเทนต์พวกนี้ก็คือคลิปเก่าผมนะครับก็คือหนึ่งปีที่แล้วนั่นเองนะฮะใครที่ติดตามผมแล้วเนี่ยก็จะจำได้ว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรในช่วงแรกๆนะครับและขออธิบายก่อนนะครับว่าคศสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยผมทำคลิปสาระสลับกับคลิปตลกนะฮะสำหรับผู้ติดตามใหม่ที่ติดตามมาจากคลิปสาระนะฮะบางคนที่ยังไม่รู้เนี่ยก็มีนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมกะว่าจะปลอมเป็นคงจริงคงไทยเชื้อจริงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ไม่รู้ว่าผมจะพูดคล่องหรือเปล่า เท่านั้นเองไปฮะเดี๋ยวเราไปสุ่มหาผู้ชมทางบ้านกันไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสวัสดีเนาะ ได้ยีไหมได้ยีไหม
โอ้โหละเอียดเลยเพื่อนลงหอนาฬิกา
ลองหอนาฬิกาเลยเหรอกดเลยเพื่อนกดเลยฮัลโหลจุจุห้ามตายนะห้ามตาย
โอเคมันลงก่อนแล้วเราจะลงที่ไหนนะเพื่อน มันลงก่อนแล้ว
ตาย
สวัสดีครับ
ชาวากลีชาวากลีอย่าเพิ่งโกเอาเพื่อนมาแปะเอาเพื่อนมาแปะ
เอาเลยเอาเลยลงเหมือนเดิมเลยเพื่อนลงเหมือนเดิมโดนเลยโดนเลย
โดนเลยเย้ฮู้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึง หาดูดาวเนี่ยแหละ หาดูดาว
เฮ้ยมีตัวมีตัว
โอเคขอหาปืนก่อนตอนนี้ยังไม่มีปืนเลยมีแต่มัดเจอปืนแล้วเพื่อนเพื่อนฆ่ามันก่อนเด้อเดี๋ยวข้าไปหาข้าขอเก็บปืนอันใหม่ก่อน
มีตัวมามีตัวมา ช่วยด้วยช่วยเราด้วยยาฮู
โอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออัพเกาะก่อน
เราดงลุงเราดงลุง
เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวข้าช่วยข้าจะล้างแค้นให้เองเอง
โอเค very good very much so much so good
โอ้ยเองเลิกพูดแบบนั้นจะได้ไหม ยังรำคาญแล้วไม่ต้องพูดแล้วนะ very much อ่ะ
เวลกูดก็ได้
โอ้ very good ก็ไม่ต้องข้ารำคาญไปหมดแล้ว
เร็ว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 มันมีตัวข้างนั้นเร็วสองตัวเลยฮู้
โอเคโอเค
เว
แป๊บเดียวขอเก็บ
โอเคเอ้ย
ขอเก็บของก่อน เอ้ยคนยิงเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย เพื่อนช่วยหน่อยช่วยด้วยมันมีสองตัวอีกตัวหนึ่ง เร็วเร็วจะตายแล้วจะตายแล้วเบอร์สามจะตายแล้ว วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเร็ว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  อย่าข้าขอเก็บคนนั้นเร็ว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  go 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 go
ตามอยู่ตามอยู่ very good very much so
มันมีอีกตัวหนึ่ง ข้าตายแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบใจเย็นๆเดี๋ยวอัวไป ชุบให้โอเค
โอเค
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวอัวไปชุบ
โอเค พี่อัว
พี่อัวอะไร
โอ้ยข้าไม่ได้ตายตรงนั้น
ไม่เป็นไรอัวกำลังจะไปชุบลือนี่ไง
ไปเก็บสไนก่อน
เราไม่เล่นชานายอัวไม่เล่นชานาย
ไม่เล่นสไนเหรอ
ไม่
เดี๋ยวข้ารอให้เองตายก่อนเฮ้ยเหลือสี่คนแล้วเหรอนะ
สีของอะไร
เองยังไม่ได้ยินสักคนเลยโหดจังอ่ะเองโหดจังอ่ะ
อะไร ต้องใส่กับมันแล้วแหละ
คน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 มันจะมาแล้วคนมันจะมาแล้ว นั่นนั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น ครับ
ยายว่ามันเสียงดังเยอะไปแล้วนะคะ
โอ้โหแม
เอาไว้เพื่อน
่ง
ลงเหมือนเดิมเลยนะเพื่อน
ตรงไหนล่ะมันเดิมอ่ะตรงไหนอ่ะ
ก็ที่เองบอกไงเหมือนเดิม
โอเค very good very much so good so much
เองเลือกพูดแบบนี้ได้ไหม ข้ารำคาญแล้วนะให้เพื่อนลงนี่ก่อนแล้วค่อยไปนู่น
เพื่อนรู้ได้ไงอ่ะ
จะรู้สิ
แต่ข้าไม่ได้
ไปเจอ เอ่อตากากับเอเเอามาให้ข้านะ
โอเคเหรอ
แป๊บเดียวนะเพื่อน
อ้วให้เจ้าได้ทุกอย่างเลยถ้าลืออยากได้อะไรลือก็บอกว่าเลย
ได้เลยเพื่อนเอ็งเบอร์อะไรเหรอ
เบอร์สอง
โอเค เดี๋ยวถ้าเอ็งตายเดี๋ยวข้าไปชูบนะเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
นะคะ
ครับแม่
พูดจา รู้เรื่องนะคะ
แป๊บนึงขอคุยกับเพื่อนก่อน เฮ้ยเพื่อนมาชุบหน่อยมาชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยข้าตายแล้วเร็วข้าตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวข้าจะชุบเจ้าเองไม่ต้องห่วง
thank you นะเพื่อน
แต่ว่า ต้องบอกรักข้าก่อน
โอ้กดแล้วกดแล้ว
ข้ารักเจ้า
กดแล้ว
ข้ารักเจ้า
กดไปแล้ว thank you นะเพื่อน thank you thank you
อะไร อะไร
thank you thank you มากข้าจะแรงแขนให้เพื่อนข้า
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช้เสร็จเพื่อนถือตองปืนไปเลยเป็นไงเฟี้ยวจัด
เอามัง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 เอาว้า
อะไรอะเพื่อนตกใจอะไรขนาดนั้น
เพื่อนเร็วๆมันจะฆ่าข้าแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ข้าขอเก็บของก่อน ข้ามาแล้วโอ้ย มาชุบเร็วมาชุบเร็ว ไม่ได้มาชุบหน่อยไอ้ยิงหัวข้าตะไนตะไนมาช่วยหน่อย thank you thank you thank you
Thank you so much
ขอยาหน่อยเพื่อนขอยาหน่อย
มาเอามาเอา
thank you นะเพื่อน
โอเค very much very good so much so good very good very much
โอ้โหเอ็งเลิกพูดได้ไหมเนี่ยเบอร์สองขี่รถไปขี่รถไปขี่รถไป
ใครควรขี่ใครเป็นคนขี่
เอ็งอะ
โอ้ทำไมข้าได้ขี่เนี่ยข้าขี่รถไม่เป็น
เลยไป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 
ข้าขี่รถไม่เป็น
เอา เอ็งจะขี่หรือไม่
ข้าขี่รถไม่เป็น
อ่ะอ่ะเดินเดินเดิน
อ่าหยอกเล่นนิดหน่อยหยอกเล่นนิดหน่อย <laughs> เราไปชุบชีวิตเพื่อนดีกว่าเฮ้ยมีโค้งข้างหน้ามีโค้งข้างหน้า
ไปไปไป ชนมันเลยชนมันเลย ข้าขอข้าขอ เพื่อนข้าได้ยินเสียงปืน
ทางนี้เพื่อนทางนี้ ครึ่งช้างพ้องกลางครึ่งช้างพ้องกลางเราไปครึ่งช้างพ้องกลางดีกว่า เฮ้ย มีตัวโดดลงมีตัวโดดลงฮัลโหล
อะไรนะอะไรนะ
อ้าว มันแตก
อย่าไปอย่าไป
เราครึ่งลกดีกว่า
รอด้วยรอด้วย
อัวจะเลี้ยวขวา
ไม่เตะ แตกอะดิ
อัวจะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปไว้ไว้ไว้ตรงตรง
อัวจะครึ่ง หอนาฬิกา
ขึ้นทำไม
งั้นเราเข้าวงดีกว่า
เร็วถึงเร็วลงลงลงเอา มันแตกเหลวเอาเพื่อนช่วยด้วยดิ เอายิงยิงยิงมันยิงเดี๋ยวข้าไปช่วยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มามาตามอ้วมาตามอ้วมา ให้อยู่
แล้วพี่ชื่ออะไรล่ะครับ
โลโลมันโลแล้วมันโลแล้ว
ข้าลองดูก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนแป๊บนึงขอเก็บของก่อนไม่เก็บเหรอ
เก็บมันกลางแต่กลัวว่าจะโดนลัสมากกว่ากลัวจะมีคนตุ๋ยอะไรเงี้ย
ข้าด้วยข้าไม่เก็บหรอกเดี๋ยวมีคนตุ๋ยเอา
เรากลัวว่าจะมีคนตุ๋ย
เฮ้ยคนมีคน
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหทั้งกองเฟียง
โอ้ยมันอยู่ดี
เฮ้ย มังแตกแบบไม่รู้ตัวจริงๆ เฮ้ยมีตัวมีตัว เอ้า เราได้ที่หนึ่งเราได้ที่หนึ่งเย้
ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่ง
ลือได้คิวหรือยัง
ข้ายิงไปสี่ข้ายิงไปสี่
ให้
เย้
สุด
ยูฮู
เย้ ยูฮู
เพื่อนชนะเว้ยฮู ฮูฮูฮู ฮูว้าว เล่นอีกไหมเพื่อนเล่นอีกไหม
เล่ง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 เราเล่งอยู่
โอเค